ดีครับ วันนี้เรามาถ่ายเป็นครั้งแรกนะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เราก็เล่นเกมแบบปกตินั่นแหละ แต่ขออภัยที่เสียงดังมาก เพราะว่าข้างนอกแบบขายของอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากให้เราเล่นอันไหนก็ได้นะ แต่ นั่นแหละ <laughs> หรือว่ามันไม่มีวะ ไม่ อโน ขอหาแป๊บ เอาแบบนี้ละกันนะ เกมนี้นะ เอาเกมนี้ ไม่รู้จะเอาเกมอะไรแหละ อะไรนะก็ไม่รู้เนี่ยไอเครื่องนี่คน ยุ่งยากจริงๆเลย แต่เอาจริงๆเปลี่ยนโปรไฟล์ตอนนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้ ก็เลยลองดูถ่ายคลิปไปก่อน ติ้งตองติ้ง ติ้งตองติ้ง ฮัลโหล ฮัลโหล ติ้งตองติ้ง ติ้งตองติ้ง ติ้งตองติ้งเร็วๆสิ เอ๊ะ เอา แทมแทมของหวาน เอ๊ะ แบบอโน หมดแล้วหนึ่งคน
แล้วก็หายอีกไง
หายแล้ว หายไปเลยเหลือแค่อันเดียว มันเนี่ย